สัญญาณใหม่ Live Network จาก ดี แท็ก กลับเข้าสู่ Run for Love วิ่งสู้รักครับ เมื่อช่วงที่แล้วทั้งสองท่านทำภารกิจสำเร็จกันไปแล้ว กับการโอบแบบหวานแหวว <laughs> และหั่นหมูให้ได้หนึ่งกิโล โอ้ยมืออ่อนอีกด้วย ซึ่งตอนนี้คุณโอเลือกที่จะเดินทางไปสระบัวที่มีร่องน้ำตรงกลาง <laughs> ซึ่งอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ตามคำแนะนำของพี่วินมอเตอร์ไซค์ส่วนคุณจ้ำก็กำลังเดินทางไปที่ตลาดท่านา ซึ่งใกล้กับน้องหญิงแย้เข้ามาทุกที แต่จะหาน้องหญิงแย้เจอหรือเปล่ามาลุ้นกันดีกว่าตื่นเต้นแล้ว
เอ้ยพี่ถึงแล้วนี่ตลาดท่านา โอ้ยถึงแล้วถึงแล้วไหนน้ำเจอน้ำก่อนเลย ไหนวะ ไหนวะบัว
มีแต่น้ำไม่มีบัวเลยจะทำยังไงดีล่ะคุณจ้ำโอ้ย
โอ้มาผิดที่หรือเปล่าวะเนี่ยเออขอโทษนะครับตรงไหนที่มีดอกบัวเยอะๆมั้งครับ
นั่นน่ะสิ
เข้าทางวัดสุวรรณซ้ายมือ แล้วก็ขับเข้าไปมันจะมีป้ายบอกทาง
ครับครับขอขอบคุณมากครับ
ซ้าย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  ใช่ไหมใช่ไหม โอเค สระบัวแต่กว้างๆต้องมีศาลา มีศาลาไม่มีศาลาไม่ใช่บัว มองไปเห็นต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าว
เอาละครับคุณผู้ชมตามเบาะแสที่น้องหญิงแย้ให้คุณโอมาถูกต้องทุกอย่างมีบัวมีต้นมะพร้าวแต่ไม่มีน้องหญิงแย้ <laughs> ทำไงดี
คุณแย่ครับ คุณแย่ครับ ผมไม่แน่ใจว่าเราจะมาถูกทางเราหรือไม่ไม่แน่ใจยังไงผมขอใช้ภารกิจที่สอง โอเคครับ
คุณโอครับติดต่อมาแล้วครับว่าขอทำภารกิจที่สองครับภารกิจที่สองที่คุณโอขอมาครับคือ
ภารกิจที่สองให้กลายเป็นทารก นอนหนุนตักหญิงสุดอ้วน ป้อนหมูปิ้งด้วย สลับพูดด้วย สลับพูดว่าแม่สวยจังสามครั้ง ให้สำเร็จภายใน สามสิบ นาที หมายเหตุคือ ผู้ชายต้องปะแป้งใส่ผ้าอ้อมและถือขวดนม พูดหนึ่งคำป้อนหนึ่งคำ
โอ้โห ยากไปไหมครับเนี่ย
พร้อมแล้วก็ส่ง โป๊ะ
ให้กลายเป็นเด็กทารกมีแบบนี้ด้วยนอนหนุนตักหญิง สุดอ้วนป้อนหมูปิ้งโอ้โหแล้วจะไปเอาหมูปิ้งที่ไหนเนี่ย สลับพูดแม่สวยจังสามครั้งให้สำเร็จภายในสามสิบนาทีหมายเหตุผู้ชายต้องปะแป้งใส่ผ้าอ้อมและถือขวดนมพูดหนึ่งคำป้อนหนึ่งคำ
ถ้าคุณโอทำภารกิจนี้สำเร็จจะได้เบาะแสที่ซ่อนตัวเป็นคลิปวิดีโอจากน้องหญิงแย้ครับสู้ๆครับคุณโอลุย
อืมเดี๋ยวถามอีกเจ้าหนึ่งดีกว่า เออป้าครับคือผมอยากจะถามว่าแถวเนี้ยมีบ่อบัว ที่ใหญ่ๆวัดสุวรรณเหรอครับ
วัดสุวรรณอะ นาบัวเยอะ
ไกลจากที่นี่มากไหม
ประมาณเจ็ดกิโล
เจ็ดกิโลเหรอ
ไปลงวัดสุวรรณแล้วก็มีเรือล่องพามาเที่ยวนาบัวเลย
อ๋อ อ๋อครับครับอย่างนั้นเดี๋ยว
จะเอาเบอร์โทรเขาไปมา
ฮะเบอร์โทรเหรอมีเหรอครับ
ไปถึงก็โทรให้เขามารับเลยแล้วก็ลงเรือไปเลย
อ๋อผมโทรศัพท์ได้ไหมครับ โทร
ว่าใครครับ
โทรหาคน
แม่คุณจ้ำ
ที่วัดได้ไหมครับ
กติกาก็ให้โทรหาน้องหญิงแย้ได้คนเดียวอะไรของคุณเนี่ย <laughs> เป็นอะไรมากกว่าเนี่ย
โอเคพี่ไปไปตลาดก่อนไปซื้อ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 ของซื้อหมูแต่งตัวอ่าโอเคครับตอนนี้คือผมต้องแต่งตัวให้เป็นเด็กทารกก่อน
<laughs>
แต่งตัวแต่งยังไงให้เป็นเด็กทารกเสร็จแล้วก็จะต้องไปตลาดหาซื้อหมูปิ้งไอ้อย่างนี้เขาใส่ทางไหนเนี่ย ผมไม่เคย
สงสัยจะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ทำแบบนี้ใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปส่วนตอนเด็กๆพี่โอแกอยู่บ้านนอกคงวิ่งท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 งแหละครับ
อย่างนี้น่าจะเป็นขาโอเค โอ้โหสุดยอด เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
แหมวันนี้ต้องทำเพื่อน้องหญิงแย้ครับเต็มที่เลยครับพี่โออุ้ยทาหน้าขาวเป็นไข่ปอกเลยพ่อคุณแม่หล่อจริงๆอย่างกับชัยยามิตรชัยว้าย
งั้นผมขอภารกิจที่สองแล้วกันครับ ภารกิจที่สอง ให้กลายเป็นเด็กทารกนอนหนุนตักหญิง สุดอ้วนป้อนหมูปิ้งสลับพูด แม่สวยจังสามครั้งให้เสร็จภายในสามสิบนาทีผู้ชายต้องปะแป้งใส่ผ้าอ้อม และถือขวดนมพูดคำพูดหนึ่งคำป้อนหนึ่งคำ โอ้โห เอาละกูผ้าอ้อมนี่กูจะหาจากไหนวันนี้
ไม่ต้องห่วงครับคุณจ้ำพี่ไทม์คีปเปอร์เตรียมไว้ให้แล้ว
ถามจริงทำจริงนะ
<laughs> มาพร้อมแล้วก็มาแต่งตัวกันเลยโถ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  ช่วยกันแต่งตัวเหมือนคุณพ่อกับลูกน้อยน่าเอ็นดูเอ็นดู <laughs> ถ้าทำภารกิจสำเร็จก็จะได้คลิปวิดีโอเบาะแสเพื่อไปตามหาน้องหญิงแย้ต่อไงล่ะครับคุณจ้ำมาที่คุณโอกันบ้างจากจุดที่ขอทำภารกิจคุณโอต้องเดินทางกลับมาที่ตลาดเพื่อมาซื้อหมูปิ้งครับ
เจอแล้ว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 ข้าวเหนียวหมูปิ้งเอา
อุ๊บ
ขายยังไงครับ
<laughs> อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาแม่ค้าเห็นชุดคุณโอถึงกับตกใจนึกว่าคนอวดผี
ไม้ละห้าเอาสี่ไม้ สี่ไม้พอไหม ข้าวเหนียวข้าวเหนียวด้วย
มาที่คุณจ้ำบ้างครับ
เดี๋ยวนะ แม่ค้าครับผมขอซื้อ หมู คือผมขอหมูปิ้งหน่อยได้ไหมครับผมไม่มีตังค์ครับดูหน้าผมนี่ครับเป็นเด็กเนี่ย
เอาคุณจ้ำ จะขอซื้อเปลี่ยนเป็นขอซะงั้นแหมกล้าขอก็กล้าให้ไหมล่ะแม่ค้าคนสวย
ขอสักไม้หนึ่งได้ไหมครับ ผมขอไว้ไม้หนึ่งก่อนนะ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมหาผู้หญิงอ้วนก่อน
ผมขอโทษนะพี่ผมรบกวนเวลาพี่สักนิดให้ให้คุณพี่ช่วยผมหน่อยได้ปะครับ
ช่วยอะไรล่ะ
อ่าผมอยากจะให้พี่เป็นเป็นแม่ให้ผมนิดนึง
ว้าย ตายตายฉันยังสาวอยู่นะยะมาให้เป็นแม่ได้ยังไงอารมณ์เสีย
โอ้ยได้ได้ครับขอบคุณครับ
ทางด้านคุณจ้ำยังหาหญิงอ้วนอยู่ในตลาดครับ
พอดีผมจะต้องทำภารกิจนะครับให้สำเร็จนะครับช่วยผมทำภารกิจให้สำเร็จได้ไหมครับ คือโดยการที่ผมนอนหนุนตักแล้วก็
นอนหนุนตัก
ป้อนหมูปิ้งผม
ป้อนหมูปิ้ง
ดูดนมไปด้วยแล้วก็ผมจะพูดคำว่าแม่สวยจังแค่สามครั้งเท่านั้นเองครับ
ดูดนมไปด้วย โอ้โห ก็โอเคนะมีหนุ่มๆมาขอหนุนตักถือว่ากำไรชีวิตกันแล้วกันนะเฮ้ยส้มหล่น
ช่วยผมทำภารกิจหน่อยได้ไหมครับ ช่วยหน่อยนะครับ
โอ้โห จัดแจงเลยครับ อ่านั่งครับหนุนตัก
แม่ครับ ช่วยป้อนนมให้ผมหน่อยนะครับ
อ่าแล้วป้อน
เดี๋ยวผมขอนอนหนุนตักหน่อยนะ
อ่ะอ่ะโอ้
เอาป้อนแม่ก่อนครับ
ย
เอาแม่ทานครับ
ตายตาย
เอาแม่ป้อนแม่อย่ากินเยอะสิครับเดี๋ยวหมดในคำแรกเลยนะครับเนี่ยแม่ครับป้อนผมหน่อยครับ
เหมือนดูคู่กรรมเลย โอ้ยหนูนาตัวใหญ่
อืม แม่สวยจังเอาแม่กินอีกครับ
โอ้ โอ้ย แม
แม่สวย่จังครับ
หวานแหววสวีวีวี แม่คุณจ้ำเนี่ยสุดยอดเลยลูกเนี่ย
แม่สวยจังครั้งที่สามครับโอ้
แม่
โอเค ขอบคุณมากครับ เอาหมูปิ้งไหมครับ ไม่เอาเหรอครับอ๋อ
อ้าวมีข้อความมาครับเป็นคลิปวิดีโอครับจาก คุณจ้ำครับ
เอ้าได้ทีหลังเสร็จก่อน
ภารกิจที่สองนะครับดูครับเป็นภาพวิดีโอครับ ป้อนแม่เอาป้อนแม่แม่ป้อนนม
ฮาครับ น้องหญิงแย้ถึงกับฮาไม่ห่วงสวยกันเลยทีเดียวทั้งหมดที่คุณจ้ำทำไปก็เพื่อน้องหญิงแย้คนเดียวแหละครับอุ้ยฮาได้ใจมากเลย
ใส่แพมเพิร์สด้วยนะ
<laughs> ถูกใจ
โอ้โหดูครับ พอเสร็จเรียบร้อยนะครับสามทีแบบนี้ถือว่าผ่านภารกิจนะฮะเอาละครับผมจะให้เธอนะครับส่งภาพคลิปวิดีโอนะครับเคลื่อนไหวสิบวินาที
เดี๋ยวนะ ยังไม่เริ่มนะ
เอาละครับและน้องหญิงแย้ของเราก็กำลังถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อเป็น
อุ้ยหมูเกือบหล่นนะชน
ให้หล่นนะฮะหล่นจ่ายเองนะครับผม
เบาะแสให้กับผู้ที่ทำภารกิจสำเร็จ
หนึ่งสอง
นี่ดูลีลาของเธอครับแหม
จับเวลาครับทางพิเปอร์
โอ้โห นี่ภาพเคลื่อนไหวนะครับแม่
เท่าไหร่ครับ
เครียดจนลืมหายใจ
โอเคครับมาครับพอครับพอ
แต่ยังไงก็น่ารักอะ
พอครับพอครับพอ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 นะครับพอครับ เป็นการถ่ายที่เรียกได้ว่า ข้อมูลเยอะมากครับให้ดูก่อนเลยนะครับก่อนจะส่งนะครับผม
เออ
จับเวลาครับทางพิเปอร์
จะบ้าเหรอเอาออกไป
เห็นหลังคาอีกครับหลังคาหกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ โอเคครับไปครับพอครับพอนี่มาได้ช็อตที่แบบพอแล้วพอพอ
เฮ้ย
มาได้ช็อตนี้ครับเอาแล้วครับ ไปด้วยความรวดเร็วครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
ข้อมูล
อะไรเนี่ย
จับเวลาครับทางพิเปอร์
เออ เห็นพี่ตากล้อง
เท่าไหร่ครับ
อะไรเนี่ยน้องแย้ถ่ายอะไรเนี่ยเห็นพี่ตากล้องอ่ะมุมโอ้โห
โอเคครับไปครับพอครับพอ
คือเหมือนเหมือนเป็นแค่รูปภาพและเห็นพี่ตากล้องเพิ่มเข้ามาแค่นี้
เออ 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 ยังไงต่อ
ช่วยช่วยได้เยอะมากเลย
ถึงกับถอนหายใจเลยนะครับคุณจำก็แหมน้องหญิงแย้เขาไม่ได้ช่างภาพนี่นาให้อภัยคนน่ารักเถอะนะ
พี่ครับ ผมรบกวนอย่างหนึ่ง คุณพี่ช่วยผมหน่อยนะครับ
อะไรอะ
อ่าผมจะให้พี่เป็นแม่ให้ผมนิดนึง
มาที่คุณโอครับจู่โจมเข้าไปแล้วคุณป้าถึงกับกุมขมับเลยแล้วอย่างนี้จะช่วยพี่โอไหมล่ะเนี่ย
เออคือพี่พี่จะป้อนข้าวเหนียวหมูปิ้งผม
โอ้โหเครียดเลย
ครับผม อ๋อผมมีข้าวเหนียวหมูปิ้งมา ครับผมแล้วก็ให้พี่เป็นคนป้อนผมซึ่งผมจะต้องนอนแล้วเอาหัวหนุนตักพี่นิดนึง
ไปหนุนตรงไหนอะ
นั่งกับพื้นเลยพี่กับพื้น ไม่เป็นไรครับ
โอ้โหผู้คนแถวนั้นครับ หากันน้ำตาเล็ดน้ำตาไหลเฮ้ย
ขอบคุณมากเลยครับครับผมตรงนี้เลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
แหม หัวเราะเอิกอักชอบใจ
ขอบคุณมากเลยครับพี่ขอบคุณมากเลยครับ
แหมช่างเป็นภาพที่น่ารักน่าประทับใจจริงๆครับ
ขอบคุณครับ โทษนะครับ
ขำก็ขำซึ้งก็ซึ้ง แหม โอ้ยหากันทั้งตลาด กินหมูปิ้ง
แม่จ๋าแม่สวยจังนะ
แม่สวยจังอีกด้วยโอ้โห
แม่จ๋าแม่สวยจัง
โอ้ยไม่ไหวแล้วท้องแข็ง
แม่จ๋าแม่สวยจัง
ตะคริวจะกินพุง โอ้หากันทั้งตลาดไม่เป็นอันขายของกันเลยทีเดียว
ขอบคุณมากเลยครับคุณพี่ครับที่ช่วยช่วยเหลือผมนะครับไม่ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากเลยนะครับพี่ครับ
มีข้อความคลิปวิดีโอครับคุณโอส่งมาครับเอาละครับผมมาดูครับทำได้หรือไม่อะ
หมูปิ้ง
อะไรฮะ
พูดไม่ออก
กินข้าวเหนียวอยู่
ไอ้ข้าวเหนียวมันไม่ได้มีในภารกิจ
เออใช่
นี่อยากกินเอง
นั่นน่ะสิภารกิจเราไม่มีเรื่องกินข้าวเหนียวนะคุณโอสงสัยแกจะหิว
หนักเลยครับพี่โอหนักเลยครับ
จัดเต็มๆไปเลย
แล้วรีบลุกแบบ รีบลุกแบบว่าอายอ่ะคนไม่เคยทำอ่ะบอกแค่นี้
อ๋อน่าสงสาร
แต่ก็ถือว่าทำสำเร็จนะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะส่งคลิปวิดีโอที่ถ่ายได้ยอดเยี่ยมเหลือเกินนะครับของคุณไปให้เขานะฮะชุดไปครับปั๊บ
เป็นศาลา มันเห็นแต่ท้องฟ้ากับหลังคา ท้องฟ้าหลังคา เห็นเป็นบึงบัว ศาลาริมน้ำศาลานี่ยังใหม่อยู่ศาลายังใหม่อยู่ โอเค เดี๋ยวเราจะไป ตามหาคุณแย้ อีกครั้ง
ตอนนี้เหลือแค่เขาต้องทั้งสองคนเนี่ยดูคลิปที่เธอถ่ายนะครับแล้วก็ต้องพุ่งมาที่นี่เลย
เดี๋ยวต้องไปถามป้าสักหน่อยนะ ป้าครับเมื่อกี้ผมทำภารกิจเสร็จแล้วผมลืม ไอ้ที่ป้าบอกนี่คือจะให้ไปตรงไหนนะครับ
วัดสุวรรณ
วัดสุวรรณนะครับ
ไปลงเรือ
ไปลงเรือนะครับไปอีกประมาณเจ็ดกิโลใช่ไหม
อ่าใช่
วัดสุวรรณนะครับครับครับขอบคุณมากครับป้าครับครับโห ป้ายังให้ข้อมูลเยอะกว่า เมื่อกี้ให้มาอีกแล้วเนี่ย
คือจริงๆแล้วผมอยากไปที่นาสร้างอีกรอบหนึ่งหรือไม่ก็อาจจะย้อนกลับออกมาอ่าซอยฝั่งตรงกันข้ามที่เราเข้ามั่งอะไรมั่งอยู่บริเวณนั้นนะพี่ผมอยากจะไปตรงนั้น
ต้องบอกก่อนนะฮะถ้าพุ่งไปผิดที่นั่นหมายถึงโอกาสของเขานี่ มีโอกาสที่จะไม่ได้ประสบความสำเร็จในภารกิจนี้เยอะมากเลยนะฮะเพราะว่าตอนนี้เหลือกี่นาทีครับ
ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาที
โอ้โหเหลือเวลาแค่ชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับตอนนี้ครับ
ชั่วโมงครึ่งแล้วอ่ะ